ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ มาเลย ขึ้นมาเลย ทางแก๊งเลย หายหนึ่งหน่วย หายหนึ่งหน่วยนะ หายหนึ่งหน่วย ไม่ได้เหรอ เอาแค่นี้เหรอ แน่ใจนะ แน่ใจนะ แน่
พี่ป๊อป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 
เขาว่ามา แป้งเรียก แป้งเรียก ขออย่างหนึ่งไหนๆเรามีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันแล้ว ใส่หมวกถ่ายรูปพร้อมๆกันด้วยกันดีกว่า
ใส่หมวกกันใส่หมวกกัน
รูปนี้ จะเป็นการวีซี่ถ่ายจากบนเวทีเห็นพี่ๆทั้งแก๊งพร้อมกับน้องๆทุกคนเลยเพราะฉะนั้นนะ
โอ้
เราต้องใส่หมวกไว้สีแดงเด่นๆ โอเค